เที่ยวแรกใครชนะก็ไปชิงชนะเลิศประเภทขอใครแพ้ก็จะไปชิงที่สามระหว่างร่องน้ำแดงนางสาวสวีวันร่องน้ำสีน้ำเงินอ่อนพระวิมลอาจารย์ขึ้นมาจากทางจุดปล่อยนะครับเป็นหมอกเป็นควันขึ้นมาคือเก้าเหมือนเดิมตีขึ้นมาตีคู่กี้ขึ้นมาตอนนี้ใส่เสื้อสีแดงแรงบิ๊กเขาก็คือนางสาวสวีวันอยู่ร่องน้ำแดงทางฝั่งประเทศไทยตีขึ้นมาเป็นหมอกเป็นควันไม่ยอมครับพรพระวิมลบ่ยอมแล้วเอาคุบขึ้นมาไปใส่สวีวันไปใส่เอาคุบไปไล่ไว้กอดไว้กอดไว้ไอ้ไหนเอาละเว้ยเอาละว่าซับขึ้นไปเท่านั้น
เอาละไว้ละวะว่าไงพรพระพิมลพรพระพิมลพี่น้องทางศรีบุญเรืองอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารวายถอทอไก่สอทอบีโคเป็นสั่งกายเป็นตายนะครับพระเดชคุณท่านเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารสั่งกายไปสู้สู้กับนางสาวฉวีวรรณพี่น้องจังหวัดบุรีพี่น้องเพชรบุรีรองน้ำแดงเอียงเสียดสีพรพระพิมลขึ้นมาเลยจ้า
ยังนำอยู่นางสาวสวีวันใส่เสื้อสีแดงๆนะครับที่ทางฝั่งประเทศไทยไล่ขึ้นมา